เดินลำบากครับทีนี้ นี่ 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 ใสใหญ่ด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยโอ้โห ใสสวยเลยตัวนี้ โอ้ ตกหน้ามีตัวครับ โอ้ gripper ก่อน ตัวเมื่อกี้ได้ไปตัว <laughs> ปล่อยซะงั้นอะ gripper ก่อนครับ ใสสวยตัวนี้ อ่า โอ้ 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 เต็มคอไปเลยตัวนี้ ใสสวยเลยครับตัวนี้ ใสใหญ่เลยใหญ่เลยแจ๋ว หมายนาน้ำท่วมครับเหยื่อ Hunter ZX ครับกับผมน้าขุนสายยืดคนหลังคันครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกับ Hunter ZX ครับอีกไม่นานเจอกันกับ แซด อาร์ นี่ ปลาใสสวยๆเลยครับ ZX แจ๋ว